เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการอัพกองหลังยังไงให้รอดพ้นจากกองหน้าที่แบบมี speed จี๊ดจ๊าดเนาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าชุดหน้าเนี่ยใช้แนวทางยังไงในในการสร้างสรรค์นะครับผมอ่ะในส่วนของการอัพค่าพลังนักเตะเนาะนะครับผมมีหลายคนถามมาเหมือนกันนะครับว่าพี่อัพยังไงบ้างเนาะนะครับสำหรับกองหลังนะโอเควันนี้เดี๋ยวจัดให้เลยแล้วกันนะครับผมอ่ะหลักๆเลยก็แนะนำว่าใช้กองหลังที่มี speed ความเร็วที่สูงที่สุดเท่าที่จะหาได้ละกันนะทุกคนอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับอ่ะตัวนี้ที่เนี่ยได้ฟรีนะนะครับจากการที่สุ่มมานะครับผมก็คือสุ่มฟรีนั่นแหละนะครับแต่ถ้าใครไม่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมใช้ตัวอื่นก็ได้อย่างพวกเดวี่ที่แบบมี speed ความเร็วนะครับผมอ่ะ มาเดี๋ยวมาดูวิธีการอัพนะครับจะเป็นร่างไหนก็ได้นี่ผมอ่ะหรือว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้แต่ให้อัพทิศทางไปประมาณนี้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูค่าพลังกันก่อนละกันครับอันดับแรกเนาะนะครับอันนี้เป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับผมคาร์ลอสก็จะใช้ในส่วนของ อ่าการเลี้ยงบอลเนี่ยประมาณนึงนะครับไม่แทบจะไม่ได้ใช้เลยนี่ผมแล้วก็จ่ายบอลเนี่ยเอาแบบ พอแบบไม่ไม่ค่อยได้แบบเปิดเท่าไหร่นะสำหรับพี่น่ะไม่ใช่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นสายเปิดอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้เปิดโหม่งเท่าไหร่ก็เลยแบบไม่ได้ใส่ในส่วนของ อ่าการเปิดบอลยาวเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ แต่ใส่ในเรื่องของ ลูกโค้งนะครับอ่าหรือว่าลูก curve นั่นเองเวลาที่แบบได้เข้าไปปั่นอะไรแบบนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะนะครับผมอ่ะแล้วก็เกมรับประมาณนึงนะครับผมอ่ะหลักๆเลยจะเป็น speed นี่ครับผมแล้วก็ speed ต้นเนี่ยสำคัญที่สุดเลยก็คือ speed ต้นถ้ามันตันได้แบบถึงหนึ่งร้อยหนึ่งก็จัดให้มันเต็มนะครับอ่ะแล้วก็ speed ระยะยาวนี้ก็ให้มันถึงเก้าสิบหกบวกไว้นะครับผมอ่ะถ้าไม่ถึงก็ประมาณเก้าสิบสี่ เก้าสิบสอง เก้าสิบห้าก็ได้นะครับผมอ่ะโอเคอันนี้ balance ร่างกายเนาะแล้วก็ stamina นะครับผมหลักๆก็ก็จะเป็นแบบพวก speed ต้นนะทุกคนอ่ะสำหรับกองหลังนะครับผมจะได้ตามกองหน้าที่แบบเร็วๆได้นะโอเคอ่ะ ทำไมจีน่าเลือกในส่วนของเฮอร์นันเดสมาใช้เพราะว่าตอนนี้เป็น ตัวที่แบบเล่นได้ทั้งแบบแบ็คเนาะแล้วก็เพิ่ม position ให้เขานะครับผมอ่านี้จีน่าเพิ่ม position ให้มันเล่นได้แบบ เป็นอ่าเซนเตอร์แบ็คด้วยนะผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะนะครับผมไม่ได้รั่วมากนะสำหรับตัวนี้ค่อนข้างเก็บดีเลยนะครับเร็วจีเลยตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นแบ็คอ่ามันอาจจะ off style นะแต่ว่า อ่ามันไม่ได้แบบ ไม่ได้วิ่งมั่วนะทุกคนคือมันใช้ได้อยู่ในหัว off style ก็ไม่ไม่ต้องสนใจกันมากนะผมอ่ะเอาเป็นว่าถ้ามันใช้แล้วมันอ่าพาเราชนะเนี่ยเราก็ใช้ไปนะทุกคนโอเคอ่ะหลักๆเลยก็จะเป็นในส่วนของ นี่ครับเห็นไหม speed ต้น นะผมก็คือ เก้าสิบเก้า นะครับเอาให้มันตันมากที่สุดนะครับถ้าตัวนี้มันตันได้แค่แบบ เก้าสิบเก้า ก็คือให้มันตันแค่ เก้าสิบเก้า นะผมอ่าแล้วก็ speed อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เนาะนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมเกมรับเนี่ยเอาประมาณ แปดสิบ ขึ้นไปเนาะนะครับเขียวๆไว้นะครับส่วนการจ่ายบอลไม่ต้องเน้นเยอะนี่ผมไม่ค่อยได้จ่ายอยู่แล้วนี่ผมสำหรับเซนเตอร์แบ็กเนาะนะครับถ้าเอามาอัพแบบเป็นแบ็กจ๋าๆเลยนะอันนี้นะครับผมอ่าสำหรับเฮอร์นันเดสเนาะนะครับผมอ่าส่วนอาราโคก็เหมือนกันนะครับอาราโคก็เหมือนกัน อ่าอาราโคก็จะเน้น heading เนาะอันนี้มันเด่นอยู่แล้วนะครับผมอ่าเกมรับไม่ค่อยจะไม่ไม่ได้ใส่เยอะเลยนะแต่ว่าถ้าเราตามคู่แข่งทันเนี่ยก็คือ มันถึงตัวอยู่แล้วนะครับผมอ่านี่เห็นไหม speed ต้น เก้าสิบเก้านะครับผมอ่า speed ระยะยาว เก้าสิบห้า นะครับเรียกได้ว่าเร็วจีเหมือนกันครับตัวนี้ นะครับเล่นเซนเตอร์แบ็กเนาะนะครับผมอ่าถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวนี้ก็ใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับที่มี speed อ่าต้นเร็วๆเนาะนะครับผมอ่าลองเลือกหาเอาในทีมแล้วกันนะครับผมอ่า ส่วนเซนเตอร์แบ็กสองข้างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร็วอยู่แล้วนะครับหรือไม่ก็เลือกนักเตะที่แบบมันเล่นอ่าแบ็กได้นะครับผมอย่างนูโน่เมนเดสอะไรพวกนี้นะครับผมที่แบบมันเร็วๆเนาะไควอลเกอร์อะไรแบบนี้นะครับเอามันมายืนเซนเตอร์แบ็กนะครับผมอ่ะมันจะเร็วมากๆเลยนะนะครับผมอ่ะ เป็นประมาณนั้นเลยนะครับเนี่ย speed นะครับอ่าแต่ว่าตัวนี้ speed ต้นไม่ค่อยดีนะครับสำหรับรีเจมเนี่ยก็เอาประมาณนี้ก็ได้นะครับผมอ่าตัวไหนถ้าแบบ speed ไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าหลักๆเลยก็เน้นย้ำให้ใช้กองหลังที่มี speed ความเร็วนั่นเองนะครับเวลาที่แบบเราไล่จาก กองหน้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะทันนั่นเองนะครับผมอ่ะ ดูนะนี่ครับโรเบโตคาร์ลอสแบบนี้นะครับสอง เจ็ด หนึ่ง สิบสาม ห้านะ นะครับผมแล้วก็เก้านะอันนี้นะครับผม ใครที่มีโรเบโตคาร์ลอสล่างนี้ถ้าอยากได้อัพแบบชื่อแนวก็อัพได้เลยนะนะครับผมอ่ะตันหนึ่งร้อยนะแบบนี้ อ่าส่วนตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ของฟรีเนาะแจกกันแบบ ระหนมระนาวเลยตอนนั้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น สิบห้า หนึ่ง สิบเอ็ด นะครับผม สิบห้า หนึ่ง สิบเอ็ด นะสำหรับเฮอร์นันเดสนะครับผมโอเค อ่าส่วนอาราโคล่ะ อาราโคก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของการอัพแบบนี้นะครับผมสำหรับอาราโคนะ จะเป็น สาม สิบสาม สิบ แล้วก็สามนะครับผมอ่าแล้วก็แปดนะนะครับอ่าจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับอาราโค ส่วนริเจมล่ะริเจมก็จะเป็นแบบนี้นะครับริเจมเนี่ยเติมเกมดีนะครับผมแต่ว่าเกมเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ อ่าตามทันสักเท่าไหร่เนาะนะครับผมหลักๆก็จะเป็นสามตัวที่แบบคอยเก็บคู่แข่งนะทุกคนอ่า โอเคอ่ะการอัพแบบนี้นะครับสำหรับริเจมนะ ดูซิ ห้า หนึ่ง ห้า สิบสอง แล้วก็เก้านั่นเองนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า สิบสอง แล้วก็เก้านะ แบบนี้เลยนะครับสำหรับลิเจมนะทุกคนโอเค ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าเมื่ออัพแบบนี้แล้วเวลาเล่นจริงๆแต่แรงจริงๆเนี่ยโอเคหรือไม่โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป
ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ถือว่าใช้ได้จริงนะครับผมสำหรับเทคนิคนี้นะทุกคนอ่ะก็การเล่นเกมรับเนี่ยก็สำคัญอยู่ที่เราด้วยแหละนี่ผมหลักๆเลยถ้าเรารู้แล้วว่าเราอัพแบบไหนเราควรที่จะเล่นยังไงก็มันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้นเนี่ยผมเวลาที่แบบเราเล่นเนี่ยเราก็จะพยายามแบบ เล่นประคองนะผมคือไม่แบบเข้าพรวดนะทุกคนถ้าเรามี speed ความเร็วอยู่แล้วนะนะครับเน้นตีวงก็คือถ้าคู่แข่งบุกเรามาเนี่ยเราพยายาม ดึงตำแหน่งไว้เห็นไหมที่น่าจะไม่เข้ามาบีบเขานะครับผมอ่าก็คือประคองให้เขาเข้ามาหานั่นเองนะครับพอตัวแรกเข้าตัวสองก็ซ้อนนั่นเองนะครับผมเวลาที่แบบเราจะเข้าไปเอาบอลกับเขาเนี่ยผมอ่ะ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสกัดบอลได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วจังหวะนี้ลองดูครับนี่ดูครับเห็นชัดๆไหมครับว่าเฮอร์นันเดสเร็วกว่าชัดเจนครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราดูมาอ่ะถ้ากองหน้าที่แบบไม่ได้มี speed เนี่ยแทบจะไม่หลุดเลยนะครับผมอ่ะเพราะว่ากองหลังที่อัพแบบนี้มาเนี่ยมันจะมี speed ต้นที่ดีกว่าก็เลยแบบออกตัวได้เร็วกว่านั่นเองนะครับผมอ่ะจะช่วยในเรื่องของการที่แบบอ่าเราจะถึงบอลก่อนเขานั่นเองนะครับผมอ่ะ แต่มันก็มีบางจังหวะนะครับที่แบบคู่แข่งก็อาจจะ อ่าอย่างพวกเอ็มบัปเป้ตัวเร็วๆแบบนี้เนี่ยถ้าเขาจับบอลได้ก่อนเราก็มีโอกาสเสียเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นจังหวะแบบนี้ครับดูนะนี่เห็นไหม โอ้โหเขาหลุดมาเป็นวาเลยนะครับผมแต่ดูครับนี่เฮอร์นันเดส ทันเฉยเลยนะครับผมไม่แคบจะเชื่อสายตาเหมือนกันนะครับว่าการอัพแบบนี้มันจะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะทุกคน อ่าแล้วจังหวะนี้ลิเจมก็เคลียร์ออกมาได้ครับ เดี๋ยวมาใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่าดูครับจังหวะนี้ราฟินญาจี้เข้าในมาลีเจมดักรอเลยครับจังหวะนี้ ก็มันจะช่วยให้เราเล่นเกมรับได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมเวลาที่แบบมันหลุดจริงๆถ้าแบบนี้เนี่ยก็คือตามไม่ทันแล้วเนี่ยผมนี่ อันนี้ก็คือแบบมันไม่เข้าบอลแล้วนะครับสำหรับกองหลังของเราเนาะนะครับผมมันก็เลยแบบ หลุดพรวดไปนะครับผมนี่อย่างจังหวะนี้ก็แซงได้เลยนี่ผมแม้ว่าลูมินิเก้จะมี speed ความเร็วก็ตามนะครับถ้าตัวหนึ่งเข้าแล้วตัวสองเข้ามาบวกซ้อนเนี่ยก็จะช่วยกันได้แบบอ่าดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทุกคน นี่ครับเนี่ยอย่างจังหวะนี้ก็ตัดก่อนได้ครับ อ่าก็เรียกได้ว่าเคลียร์ออกก่อนที่คู่แข่งจะเข้ามายิงเรานะครับเนี่ยอย่างจังหวะนี้หลุดมาแล้วครับฮาแลนด์เร็วไหมอ่าเร็วไม่เร็วไม่รู้ครับแต่ว่ากองหลังของเราเนี่ยประกบตัวได้ดีมากๆนะครับผมเนี่ย เรียกได้ว่ามันก็เก็บได้ค่อนข้างเยอะนี่ครับอ่าจังหวะที่แบบโดนยิงก็มีนะครับแต่เรียกได้ว่าจังหวะที่เก็บได้มันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าจังหวะที่แบบหลุดนะครับผมนี่เห็นไหม อ่าเขาอาจจะแทงแบบ อ่าให้มันเผื่อๆไว้นะครับแต่พอแบบวิ่งลายที่แบบมันไกลจริงๆเนี่ยกองหลังของเราสามารถที่จะเก็บได้แล้วก็ตามทันได้นั่นเองนะครับถือว่าช่วยเราได้เยอะเลยนะครับผ่อนแรงไปเยอะเลยนี่เห็นไหมอย่างจังหวะนี้ก็โรเบโตคาร์ลอสลงมาแล้วเห็นไหมทันเฉยเลยนะครับเพราะว่า speed ต้นเร็วกว่านั่นเองนะครับออกตัวเร็วระยะยาวเนี่ยมันจะตามมาเลยนะครับผมอ่ะ เน้นย้ำนะแบบ speed ต้นมัน เร็วอยู่แล้วนะครับระยะยาวด้วยก็ได้เนี่ยยิ่งดีนะครับผมอ่ะถ้าแบบเก้าสิบเก้าได้ทั้งสองค่าเนี่ยยิ่งจะโหดนะครับผมสำหรับกองหลังเนาะนะครับก็เรียกได้ว่าเก็บครบอยู่หมัดแน่นอนนะครับอ่ะแบบนี้ก็เรียกได้ว่าตามเก็บคู่แข่งแบบอยู่หมัดครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม